สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพาทุกท่านไปเสริมพลังบวกรับพลังบุญสำหรับผู้ที่เกิดทั้ง 12 ราศีกันนะคะ ประจำเดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2568 เรามาถึงชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ 16 กรกฎาคมถึง 16 สิงหามาดูกันนะคะว่าชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎในช่วงเดือนเมษายนนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง และเราควรที่จะไปเสริมพลังบวกรับพลังบุญเกี่ยวกับด้านไหนดี มาดามจะใช้ศาสตร์ไพ่ญี่ปุ่นนะคะ ศาสตร์ที่มีหนึ่งเดียวในโลกคือศาสตร์ไพ่โคโคโรโนะในการพยากรณ์และจะใช้บัตรกรรมการไพ่บัตรกรรมการในการเสริมพลังบวกรับพลังบุญดังนั้นมาดามขออนุญาต ชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎทุกท่านขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่แทนคุณไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมาว่าชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎในช่วงเดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2568 นี้ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างและควรเสริมพลังบวกรับพลังบุญเกี่ยวกับด้านใด ไพ่ใบแรกนะคะได้ไพ่ใบที่10ได้ราศีพฤษภแล้วก็ราศีพิจิก <coughs> ดินกับน้ำไพ่ใบนี้ค่อนข้างที่จะมีอุปสรรคหน่อยนะสำหรับชาวราศีกรกฎเกี่ยวกับด้านการงานการเงินแม้กระทั่งเรื่องความรักนะคะเขาบอกว่าอย่าคิดเยอะอย่าคิดมาก อย่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่อะไรที่มันเป็นเรื่องหยุมหยิมต้องปล่อยวางบ้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานเขาบอกการงานมักจะเจออุปสรรคอุปสรรคที่จะเกิดขึ้นมันจะมาจากการที่เราชอบวิตกกังวลหรือชอบคิดไปเองมโนไปเองหรืออาจจะตีตนไปก่อนไข้เพราะฉะนั้นน่ะบางทีในช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้ประเทศไทยอาจจะกำลังวิกฤตอย่างมากไม่ใช่อาจจะวิกฤตมากเลยตั้งแต่แผ่นดินไหวจริงๆแล้วแผ่นดินไหวของประเทศไทยเนี่ยมันยังไม่เท่าพม่านะพม่าเขาแรงมากแต่ว่าเศรษฐกิจของไทยเนี่ยด้วย <coughs> ขออภัยนะคะ ด้วยกระแสการพยากรณ์ต่างๆของนักพยากรณ์หลายๆท่านหรือบางท่านที่แบบว่าเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าเหมือนกับโหนกระแสข่าวแผ่นดินไหวมันก็เลยทำให้เหมือนพูดให้คนตื่นตระหนกมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจตอนนี้มันก็เลยดูย่ำแย่ไม่ว่าชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรืออาชีพอิสระใดๆก็ตามงานประจำนี่ยังถือว่าโอเคนะเสมอตัวนะเพราะว่าเงินเดือนมันได้เป็นประจำอยู่แล้วแต่ถ้าใครที่ทำมีราย หารายได้เสริมก็อาจจะรู้สึกช่วงนี้ติดขัด ส่วนใครที่ทำงานฟรีแลนซ์หรือว่าใครที่ทำอาชีพอิสระต่างๆ ช่วงนี้จะรู้สึกว่ามันติดขัดนะ มันไม่ค่อยไหลลื่นนะ มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เพราะฉะนั้นน่ะการงานของชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนเมษายนเนี่ยติดขัดแน่นอนนะคะ แล้วยิ่งเป็นช่วงที่มีวันหยุดยาวด้วยนะคะ สงกรานต์ก็หยุดกันยาวกลับบ้านเสร็จก็ยังต้องไปใช้เงิน บางคนคนต่างจังหวัดเขาก็จะถือว่าถ้ามาอยู่กรุงเทพไม่มีทองใส่กลับบ้าน เดี๋ยวจะถูกดูถูกได้ ที่มาดามเห็นนะ สมัยก่อนมาดามขายของแล้ว ร้านของมาดามเนี่ยจะติดกับร้านขายทองเลย เราก็จะเห็นเลยว่าคนที่ทำงานเนี่ยเขาจะต้องมาซื้อทอง ซื้อเสร็จแล้วก็ใส่กลับบ้าน พอใส่กลับบ้านเสร็จพอกลับมากรุงเทพก็เอาทองมาขาย ไม่ขายก็จำนำ บางคนก็ส่วนใหญ่จะขายยอมขาดทุน เพื่อมีทองใส่กลับบ้าน แต่ตอนนี้ทองบาท 50,000 กว่านะ คงจะไม่ไหวกันแล้วแหละ เพราะฉะนั้นน่ะมันภาวะเศรษฐกิจต่างๆ มันทำให้งานของคุณสะดุดติดขัดได้ อย่าคิดเยอะ อย่าคิดมาก อย่ามโนไปเองว่าเอ้ยทำไมฉันแย่หรือไม่ได้แย่เราคนเดียว แย่ทุกคน ทุกคนและทุกอาชีพด้วย อย่างใครที่ทำงานประจำก็จะเดือดร้อนตรงไหนตรงที่ค่าครองชีพมันค่อนข้างสูงขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎเดี๋ยวเราค่อยมาดูว่าเราจะต้องเสริมพลังบวกรับพลังบุญอย่างไร ให้การงานเราดีขึ้นไม่สะดุดติดขัด การงานสะดุดติดขัด การเงินก็สะดุดติดขัดไปด้วย เขาบอกทำอะไรก็ตามต้องทำด้วยความขยัน ซื่อสัตย์อดทนที่สำคัญต้องรู้จักประหยัดด้วย ถ้าไม่ประหยัดนะ กินหรูอยู่ดีใช้จ่ายฟุ่มเฟือย คุณอาจจะแย่แน่นะคะ ส่วนใครที่มีหนี้สินระยะยาวหนี้สินระยะยาวอย่างเช่นผ่อนบ้านผ่อนรถ เดือนนี้คุณอาจจะสะดุดติดขัดเกิดขึ้นนะ เพราะว่าภาวะเศรษฐกิจค่อนข้างแย่สักนิดหนึ่ง มาดูไพ่ใบต่อมาจะบอกอะไรชาวราศีกรกฎ ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ใบที่36ได้ราศีกรกฎและก็ราศีมีน <coughs> ไพ่ใบนี้จัดว่าเป็นไพ่ดีอยู่นะ ดีเกี่ยวกับเรื่องการเงินแต่ว่ามันไม่ใช่ดี เรียกว่าอุ๊ยไหนเมื่อกี้บอกว่าไม่ดี ดีคือเรียกว่ามันยังพอดีเขาเรียกว่าอะไรนะ ดีขึ้นมาหน่อยนึง ไม่ได้ย่ำแย่ซะจนเกินไป เพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่มีเงินเหลือกินเหลือเก็บ หรืออาจจะเงินไม่คล่องมือนะ มันแค่เพียงเงินผ่านมือเท่านั้น คุณอาจจะมีหนี้สินระยะยาวที่จะต้องรับผิดชอบ หรือคุณอาจที่จะต้องมีความรับผิดชอบทางด้านอื่น ช่วงจังหวะนี้นะเขาบอกว่าชาวราศีกรกฎคุณเองอ่ะค่อนข้างมีเสน่ห์ ดังนั้นบางทีบางคนก็อาจจะหมดไปกับหนี้สินระยะยาว บางคนก็อาจจะหมดไปกับเรื่องความรัก เพราะฉะนั้นน่ะ การตัดสินใจอะไรที่ผิดพลาดแต่โทษใครไม่ได้นะต้องโทษตัวเองด้วยได้เลือดกรุ๊ปบีด้วยแล้วว่าไม่ฟังคำห้ามปรามของคนอื่นด้วยถ้าใครที่ไปมุ่งมั่นเรื่องความรักบ้าเรื่องความรักก็จะไปทุ่มเทเป็นพ่อบุญทุ่มแม่บุญทุ่มกันเลยนะคะส่วนบางคนก็อาจที่จะมีหนี้สินระยะยาวอยู่หรือบางคนก็อาจจะเป็นคนที่รักครอบครัวอย่างเช่นรักคนรักของคุณรักพ่อแม่รักผู้มีพระคุณหรือแม้กระทั่งรักลูกรักหลานคุณก็อาจจะหมดเงินทองไปกับตรงนี้ได้นะคะเพราะฉะนั้นในช่วงของเดือน เมษายนเนี้ยมันอาจจะมีช่วงวันหยุดยาวมีเกณฑ์ของการไปเที่ยวก็อาจจะหมดเงินกับการไปเที่ยวได้นะคะหมดไปกับความใจอ่อนหมดไปกับความขี้สงสารได้ด้วยเช่นกันบางครั้งบางทีมีคนมาขอความช่วยเหลือต่อให้ตัวเองลำบากก็ยังอดไม่ได้ที่จะต้องช่วยเพราะฉะนั้นในช่วงของเดือนเมษายนเนี้ยการเงินน่ะเรียกว่ามีแค่เพียงผ่านมือนะไม่ ยังไม่ถึงขั้นสะดุดติดขัดแบบชนิดที่เรียกว่า เงินไม่พอใช้ไม่ถึงขั้นนั้นแต่ก็จะรู้สึกว่ามันแย่ลงมันลำบากขึ้นมันมีอุปสรรคติดขัดในการทำมาหากินมันเคยไหลลื่นกว่านี้แต่ดูมันไม่ไหลลื่นนะคะมาดูใบต่อมาใบสุดท้าย ไพ่จะบอกว่าอะไรได้ไพ่ใบที่06นะคะ06ได้ราศีสิงห์แล้วก็ราศีธนูจริงๆไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีเกี่ยวกับเรื่องการงานดังนั้นในไพ่ใบแรกเนี่ยมันเป็นไพ่ที่ไม่ค่อยดีไพ่ไม่ค่อยดีบอกถึงอะไรเขาบอกว่าชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎ คุณมีความคาดหวัง อยากจะให้งานดีกว่านี้จริงๆงานของคุณอ่ะมันสามารถที่จะดีกว่านี้ได้แต่คุณจะต้องเหนื่อยมากหน่อยนะด้วยมีราศีสิงห์แล้วก็มีราศีธนูเวลาจะทำอะไรก็ตามเขาบอกชาวราศีกรกฎ ใครก็ตามที่ทำอะไรแล้วตั้งเป้าว่าเอ้ยเดือนนี้ฉันจะต้องทำเป้าให้ได้เท่านี้แล้วถ้าเกิดว่าทำไปแล้วเนี่ย เรารู้สึกว่าอุ๊ยไอ้เป้าที่เราตั้งไว้มันยังห่างไกลเราจะได้ active ตัวเราเองแต่ถ้าเราตั้งเป้าไว้แล้วช่วงแรกโห active เต็มที่เหลืออีกนิดหน่อยใกล้จะถึงเป้าแล้วมันจะมีช่วงจังหวะที่เราสามารถพักได้หรือเราอาจจะปั่นขึ้นมาให้ได้มากยิ่งกว่าเดิมก็ทำได้เพราะฉะนั้นในที่นี้ไพ่เตือนว่าชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎถ้าคุณคิดจะทำงานจะเอาจริงเอาจังอยากที่จะมี งานดีไม่สะดุดติดขัดคุณต้องกระตือรือร้นนะคะเขาบอกว่าไพ่ใบแรกบอกถึงชาวราศีกรกฎบางคนมาดามไม่ได้หมายถึงทุกคนราศีกรกฎบางคนเนี่ยลัคนาเขาอ่ะดีหรือบางคนวันเกิดดีปีเกิดดีมันก็อาจจะไปดึงให้คุณอ่ะไม่ย่ำแย่แต่ถ้าบางคนเนี่ยราศีกรกฎก็น้ำแล้วก็ยังลัคนาเป็นน้ำอีกแล้วยังปีเกิดเป็นน้ำวันเกิดเป็นน้ำหรือวันเกิดเป็นอะไรอ่ะดินป่าชายเลนอะไรแบบเนี้ยน่ะต้องบอกเลยว่า อันนั้นน่ะมันจะเหลวเป๋วไปหมดทุกอย่างทำอะไรไม่ประสบความสำเร็จเพราะอะไรแพ้ แพ้ใจตัวเอง อยากสบาย อยากอยู่เฉยๆแล้วมีเงินประมาณนั้น เพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎมาดามไม่ได้หมายถึงทุกคน บางคนเขาตกฟากที่ดี มันก็จะมีความกระตือรือร้น แต่เป็นช่วงจังหวะของการที่เรียกว่าคุณจะมีความรู้สึกว่าทำไมเดือนนี้มันเหนื่อยสาหัสสากรรจ์ เดือนนี้ต้องเหนื่อยสาหัสสากรรจ์มันถึงจะอยู่เอาตัวรอดได้ ถ้าจะทำแบบสบายๆจะเอาตัวรอดยากนะคะ เพราะฉะนั้นการงานจะดีขึ้นได้ ต้องมีความกระตือรือหนึ่งต้องมีความกระตือรือร้นสองต้องตั้งเป้าในการทำงานสาม ต้องลงไปคลุกคลีทำด้วยตัวเราเอง ไม่ว่าคุณจะทำงานประจำทำธุรกิจส่วนตัว หรือทำงานฟรีแลนซ์ต่างๆ ทุกอย่างต้องลงมือทำด้วยตัวเอง ไม่ใช่ว่าเอ้ยมีลูกน้องสั่งลูกน้องทำตัวเราเองไม่ลงไปคุมไม่ลงไปทำงานมันอาจจะเละก็ได้ มันอาจจะไม่เป็นไปตามที่เราคิดก็ได้ สิ่งที่ ชาวราศีกรกฎควรต้องตั้งเป้าหนึ่งต้องตั้งเป้างานว่างานจะต้องสำเร็จไปถึงเท่านี้เท่านี้ ตั้งเป้าเรื่องรายรับรายจ่ายว่าเราควรต้องมีรายรับเข้ามาเท่านี้ เพราะเราแต่ละเดือนเรามีรายจ่ายเท่านี้เท่านี้นะ ถ้าคุณตั้งเป้าตรงนี้ไว้ได้ คุณจะไม่เดือดร้อนเลย ถึงแม้บางทีเศรษฐกิจไม่ดี คุณก็อาจที่จะไม่ต้องไปเป็นหนี้เป็นสิน จะแค่เพียงว่าเราจะรู้สึก แค่เงินผ่านมือ น่าจะมีเงินเหลือให้เราบ้าง มีเงินผ่านมือก็บุญแล้วในช่วงนี้นะคะ และยิ่งเป็นช่วงใกล้เปิดเทอมเนี่ยตั้งแต่เดือนเมษาเนี่ยอย่างที่เอาตัวอย่างของบ้านมาดามเองเลยอย่างหลาน ขึ้นป.1 เนาะจากอนุบาลขึ้นป.1 เสียค่าเทอมต้องเสียค่าเทอมมอบตัวก่อน ต้องซื้อเสื้อผ้าใหม่ ซื้อกระเป๋าซื้อเสื้อผ้า ซื้อรองเท้า ซื้อหนังสือ จ่ายค่าเรียนซัมเมอร์ แล้วเนี่ยเดี๋ยวพอปลายเดือนเมษาเนี่ยต้องจ่ายค่าเรียนพิเศษตอนเย็นล่วงหน้าก่อนเลยเทอมหนึ่งเพราะฉะนั้นนะทุกอย่างเนี่ยมันมีค่าใช้จ่าย จนกว่าจะพ้นเดือนพฤษภามันถึงจะเริ่มฟื้นตัวกันนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้ามามองถึงเรื่องการเงิน การเงินก็บอกว่าอย่างที่บอก แค่เงินผ่านมือก็ถือว่าโชคดีแล้ว อย่าไปใจอ่อนให้ใครยืมนะ ไม่ได้คืนนะต้องบอกก่อนนะ ส่วนเรื่องความรัก ความรักเป็นช่วงจังหวะที่มีเสน่ห์ เพราะฉะนั้นนะถ้าเกิดว่าใครโสดอยู่ อยากมีคู่คนคุณก็จะได้คู่ ถ้าใครที่โฟกัสว่าเอ้ยฉันรักความสุขความสะดวกสบาย มันจะมีคนที่ ดูดีมีฐานะเข้ามานะ แต่ว่าฐานะไม่ได้รวยมาก ฐานะแค่ปานกลาง สามารถที่จะ support เราได้ช่วยเหลือเราได้ยามเราขัดสนจริง ๆนะคะ ไม่ใช่เปย์เราตลอดเวลา ส่วนเรื่องสุขภาพ สุขภาพในที่นี้เขาบอกว่าให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องความดันนะ ใครที่รู้สึกว่าตื่นมาแล้ววิงเวียนศีรษะบ้านหมุนน่ะ พักหรือมาจากสาเหตุของการพักผ่อนไม่เพียงพอ บางคนก็อาจจะกลางคืนเป็นกลางวันกลางวันเป็นกลางคืน อันเนี้ยร่างกายคุณจะรวน เพราะฉะนั้นระวังการเป็น ภูมิแพ้แบบรักษาไม่หายนะคะ อย่างเช่น ภูมิแพ้ผิวหนังแบบรักษาไม่หาย หรือว่าภูมิแพ้เป็นพิษ สำหรับบางคนที่มีกรรมพันธุ์ที่บ้านเป็น เบาหวานความดันโรคไตโรคหัวใจและโรคมะเร็ง ควรไปตรวจสุขภาพบ้างนะคะเพื่อที่จะป้องกันไว้ก่อนแต่ถ้าวัยรุ่นวัยเรียนวัยทำงานวัยหนุ่มสาวถือว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีอยู่นะคะส่วนใครที่อายุเยอะแล้วก็ระมัดระวังตรงนี้ผู้หญิงระวังเกี่ยวกับเรื่องฮอร์โมนหน่อยนะใครที่อายุเริ่ม40 up 40 up เนี่ยมันเริ่มละก้าวเข้าสู่วัยทองอารมณ์เริ่มแปรปรวนรอบเดือนเริ่มผิดปกติแล้วนะคะแต่จะอาการออกเยอะจริงๆเนี่ยช่วงประมาณ50 up แต่ว่าช่วง40 up เนี่ยมันจะเป็นการแปรปรวนของเรื่องรอบเดือนแล้วมันจะควรไปตรวจภายในเพราะว่า มาดามเนี่ยมันแปรปรวนแล้วไปตรวจเนี่ยแล้วหมอเขาเด็ดออกมาให้ดูเลยนะว่ามันก่อตัวจะเป็นเนื้องอก ไปตรวจ3ครั้งก็เด็ดออกมา3ครั้งและตอนนี้ไม่มีละนะคะมันก็ทำให้ถ้าเราไม่ได้ไหวตัวไปตรวจก่อนเนี่ยมันก็จะสะสม ไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะกลายเป็นเนื้องอกขึ้นมาก้อนใหญ่ขึ้นมาได้ถ้ามันเป็นเนื้องอกธรรมดาก็ไม่เป็นไรโอเคตัดไปก็จบแต่บางทีบางคนมันกลายเป็นเนื้อร้ายได้ถ้าเกิดมีกรรมพันธุ์ของการเป็นมะเร็งนะคะเพราะฉะนั้นไปตรวจซะหน่อยก็จะดีอ่ะทีนี้เรามาดูนะคะว่าชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎควรเสริมพลังบวกรับพลังบุญเกี่ยวกับด้านใด ไพ่ใบแรกเขาบอกว่าให้สวดพระคาถาประจำวันศุกร์21 จบ ในวันจันทร์ในช่วงเวลา 20:40 น.ถึง 21 น.สวดพระคาถาประจำวันศุกร์วันศุกร์เกี่ยวกับเรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องความรักเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะสวดวันจันทร์เพื่อเสริมเสน่ห์ให้กับตัวคุณเองคำพูดคำจาที่มีเสน่ห์ ใครเห็นใครก็รักใครเห็นใครก็ชื่นชมแล้วยิ่งวันจันทร์เนี่ยถ้าต้นเดือนเมษาตั้งแต่วันที่1เมษาถึงวันที่15ช่วงเช้านะคะ ก็ ช่วงเช้าถึงเที่ยง ยังเป็นวันจันทร์ยังเป็นอุบาทอยู่หลังเที่ยงไปแล้วเนี่ยเริ่มช่วงบ่ายเนี่ย กาลโยคเปลี่ยน วันจันทร์ก็จะไม่อุบาทแล้วเพราะฉะนั้นน่ะให้สวดพระคาถาประจำวันศุกร์ในช่วงวันจันทร์สวดทุกจันทร์ได้ก็ดีนะเราก็สวด เพื่อเป็นการที่ดับโลกาวินาศ ดับอุบาทเสร็จแล้วก็หลังสงกรานต์ไปแล้วเนี่ยเราสวดเพื่อเสริมให้ตัวเรามีเสน่ห์ ให้ผู้หลักผู้ใหญ่รักใคร่มีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนเรานะคะแล้วก็มันจะได้ดีเรื่องการเงินดีเรื่องความรักด้วยไพ่ใบต่อมาเขาบอกว่าให้ตัดเล็บตัดผมตัดเล็บตัดผมเป็นพิธีเราก็ตัดเล็บเนี่ยทั้ง20นิ้วเลยทั้งเล็บมือเล็บเท้าแล้วพับเป็นกระทงเล็กๆแล้วเราก็ตัดผมเนี่ยตัดปลายผมสักนิดนึงนะคะใส่กระทงแล้วเอาไปลอยน้ำฝากพระแม่คงคาเหมือนเป็นการสะเดาะเคราะห์ให้ตัดเล็บตัดผมในวันเสาร์นะคะหรือบางคนจะไปตัดผมเปลี่ยนทรงเลยก็ได้แล้วแต่นะคะแล้วก็ตัดเล็บด้วยแต่ทีเนี้ยถ้าเราตัดผมเนี่ยเราก็เวลาผมเราร่วงมาเราก็เก็บไว้หน่อย แล้วเราเอาไปลอยฝากพระแม่คงคาเพื่อให้เราเหมือนเป็นการสะเดาะเคราะห์ ให้ไปทำในวันเสาร์โทษทุกภัยทายเสาอุปสรรคติดขัดต่างๆการขัดแย้งต่างๆหรือการที่จะมีคนมาคอยขัดแข้งขัดขาเรามันจะได้หมดไปจะได้หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยให้ตัดเล็บตัดผมในวันเสาร์ในช่วงเวลา 10:10 น.ถึง 10:30 น.เลือกช่วงเวลาในช่วงเวลาเนี้ยระหว่างตั้งแต่ 10:10 น.ถึง 10:30 น.ทำตอนไหนก็ได้แต่ให้ทำในวันเสาร์ตัดแล้วเอาไปลอยน้ำแล้วก็บอกกับพระแม่คงคาว่า ลูกขอฝากพระแม่คงคาให้ปัดเป่าพัดพาเอาสิ่งที่ไม่ดีออกจากตัวไปขอให้เหลือแต่สิ่งที่ดีๆไว้จากนี้ไปชีวิต ไม่ต้องพบเจอกับอุปสรรคติดขัดใดๆทั้งสิ้นให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าคุณพูดแต่เรื่องดีๆนะคะแล้วมันก็จะดีตามปากเราเราพูดเรื่องดีมันก็ดีตามปากถ้าเราพูดว่าแย่มันก็จะแย่ตามปากเรานะคะมาดูไพ่ใบต่อมาว่าควรเสริมพลังบวกรับพลังบุญอะไร เขาบอกว่าให้ล้างพัดลมในวันศุกร์นะคะล้างพัดลมในวันศุกร์ในช่วงเวลา 20:40 น.ถึง 21 น.วันศุกร์ก็คือเรื่องอะไรความรักการเงินเพราะฉะนั้นเนี่ยการเงินของผู้ที่เกิด ราศีกรกฎค่อนข้างที่จะสะดุดติดขัดถึงแม้จะมีเงินผ่านมือแต่เราก็รู้สึกว่ามันสะดุดติดขัดแหละดังนั้นนะให้ล้างพัดลมพัดลมเนี่ยพอเราล้างสะอาดเนี่ยมันเหมือนพัดลมมันต้องเป่าเข้าหาตัวเราพอมันสะอาดก็เหมือนกับเป่าในสิ่งที่ดีๆเข้ามาถ้ามันสกปรกก็เหมือนกับเป่าเอาความโชคร้ายเข้ามาหาเราเพราะฉะนั้นล้างในวันศุกร์วันศุกร์ก็จะได้ล้างแล้วมันก็จะได้เสริมเสน่ห์ให้กับตัวคุณ ใครที่อยากได้แฟนก็ได้แฟนใครที่ อยากที่จะได้เรื่องการเงินการเงินก็จะดีขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นการเสริมพลังบวกรับพลังบุญที่คุณไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายเลยสวดมนต์ล้างพัดลมตัดเล็บตัดผมถ้าบางคนบอกผมเพิ่งตัดมาคุณก็ตัดแก้เคล็ดเล็มปลายไปนิดนึงใส่กระทงไปลอยซะเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์ให้กับตัวคุณเองนะคะ จบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎแล้วนะคะใครสนใจอยากจะเรียนศาสตร์ไพ่โคโคโลโนะหรือใครสนใจอยากจะเรียน มหัศจรรย์โดมิโนไพ่ยิปซี ไพ่ oracle ทัก inbox มาที่ Facebook มาดามณัชคนอ่านดวงหรือ add ไลน์ส่วนตัวมาก็ได้หรือใครสนใจอยากที่จะดูดวงกับมาดามเป็นการส่วนตัวทัก inbox มาที่ Facebook มาดามณัชคนอ่านดวงหรือ add ไลน์ส่วนตัวมาสอบถามค่าครูมาสอบถามค่าเรียนกันได้ ตอนนี้มาดามกำลังจะมีเปิดนะคะเปิดสอนแบบเป็นกลุ่ม แบบชนิดที่เรียกว่าวันเดียวจบราคาพิเศษแต่ว่า จะเปิดสอนที่โรงแรมจะมีค่าอาหารให้ด้วยสอนตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นจะสอนศาสตร์ไพ่โคโคโลโนะกับสอนโดมิโนนะคะที่โรงแรม เมเบิลแถว อะไรนะ ตรงถนนศรีนครินทร์นะคะ ถนนศรีนครินทร์ใครสนใจอยากจะเรียน แต่ว่ามาดามจะเปิดสอนประมาณเดือนกรกฎานะคะ จะสัก 30 คน รวบรวมได้สัก 30 คน ค่าเรียนจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นศาสตร์ไพ่โคโคโลโนะเนี่ย มาดามสอนส่วนตัว สอนส่วนตัวคนเดียวเนี่ย 15,000 นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าสอนเป็นกลุ่ม 5 คนขึ้นไป ก็อยู่ที่ 8,000 แต่อันเนี้ยราคาพิเศษแค่เพียง 6,999 บาท แล้วยังมีอาหารกลางวันให้อีกหนึ่งมื้อ แล้วก็มีช่วงเบรกนะคะ มีอาหารว่างช่วงเบรกให้ด้วย แล้วเรียนจบแล้วมีใบประกาศให้นะคะ ใครสนใจทัก inbox มาจองไว้ก่อนได้ มาดามจะสอนแบบชนิดที่ถ้าคุณอยู่ต่างจังหวัดคุณสามารถเดินทางมาเรียนวันเดียวจบกลับบ้านแล้วสามารถพยากรณ์ได้เลยนะคะ แล้วสามารถดูย้อนหลังได้ในการสอนได้อีก 3 เดือนนะคะ เราจะมีบันทึกเทปไว้ให้คุณดูย้อนหลังได้อีก 3 เดือน พอครบ 3 เดือนเราจะลบเทปนั้นทิ้งนะคะ ใครสนใจทัก inbox มาได้ค่ะ ก็สำหรับ FC ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ